ฮ้อนแฮง นอนลง นอนลง เออ นอนลงสิล่ะ โอ้ย ชื่นใจบ่ สดชื่น <laughs> ฝนก็บ่ตกเนาะอีหล่าเนาะ ฝนก็บ่ตก ฝนเทียมก็บ่มา บ่ฮ้อนเฮา น้ำก็เริ่มไหลค่อยแล้ว ไหลบ่แฮงแล้ว นะ เอามา วะ เย็นบ่ เออ ชื่นใจบ่ เออ ชื่นใจแฮง ฮ้อนหลาย ฮ้อนจนบ่อยากลุกเลย นอนนี่แหละ ต้นบักม่วงก็จะได้น้ำนำ บักม่วงก็บ่ออกฮอดดอก โอ้ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็ยังแตกใบอ่อนแล้วก็บ่ออกดอกซ้ำ นอนอยู่เนี่ย ให้น้ำบักม่วงพร้อม ไม่โต เนาะ ชื่นใจบ่ อ้าย <laughs> มักหลาย อยู่ในบ้านเฮามันยังไค ยังมีน้ำอยู่ ข้างนอกแห้งเบิด บ่ สดชื่นบ่ นี่ นอนคักๆ นอนคักๆ เลย พู้นน่ะ <laughs> โอ้ย นอนใส่เลย นอนใส่เลย อุ้ย พู้นน่ะ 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 <laughs> มีความสุขหลาย เย็นชื่นใจเนาะ พู้น เย็นชื่นใจหลาย อุ้ย <laughs> ผาสีปางงาง <laughs> เย็นแฮง เปิดน้ำออกมา น้ำใต้ดินยังเย็นเลย ชื่นใจหลาย